สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ครูก็จะมาสอนการเขียนโปรแกรมหรือการฝึกเขียนโปรแกรมโดยใช้ code dot org นะครับสำหรับ Express Course สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็ได้เดินทางมาถึงบทที่ สิบแปด กันแล้วนะครับ เรื่องของ Until Loop in Maze นะครับสำหรับบทที่ สิบแปด นั้นมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับสำหรับบทที่ สิบแปด นะครับเขาก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด เรื่องย่อยด้วยกันหรือ สิบเอ็ด ภารกิจที่เราต้องทำกันนะครับ สำหรับภารกิจที่หนึ่งนะครับก็ คือเขาจะมีตัวจำลองให้เราก็คือตัวเจ้าตัว Angry Bird นะครับตัว Angry Bird เขาบอกว่า get the Angry Bird นะ to the pig ก็คือ เป็นการเขียนคำสั่งควบคุมเจ้า Angry Bird ง่ายๆนะครับให้ไปหาเจ้าหมูตัวสีเขียวนั้นนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับถ้าหากว่าตามที่เราเคยเรียนกันมาก็คือใช้คำสั่ง repeat ไปนะครับก็คือใช้คำสั่งอะไรครับ หนึ่ง สอง สาม ก็คือเดินหน้าไปทั้งหมดกี่ครั้งครับสามครั้งใช่ไหม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ครั้งใช่ไหมก็ repeat ไป สี่ครั้งนะครับ อืมจริงๆนะเราสามารถทำแบบนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่าเราจะทำการมาถึงตรงนี้ก็ทำการ turn left ใช่ไหม turn left แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมแล้วก็ repeat ไปอีกสี่ครั้งนะครับ move forward ไปอีกสี่ครั้งแล้วก็ทำการตรงนี้ก็ถึง turn left อีกครั้งนะครับ แล้วก็เดินหน้าไปหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นหมายความว่ามันเป็นลักษณะของการวนซ้ำแบบนี้อยู่ทั้งหมดสามครั้งนะฮะเราก็สามารถที่จะใช้คำสั่ง repeat คอมตรงนี้ทั้งสามครั้งได้เลยนะครับแบบนี้ นะเราก็จะใช้บล็อกไม่เกินนะใช้บล็อกแค่ห้าบล็อกตามที่เขากำหนดนะครับ ไปแล้วครับเจ้าตัว Angry Bird ฟึบฟึบฟึบไปหาเจ้าหมูนะ เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจที่หนึ่ง ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเมื่อกี้เราใช้คำสั่งวนซ้ำซ้อนกันแล้วใช่ไหมจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการใช้คำสั่ง
Every athlete knows that you get good by practicing,
repeat until block นั่นเองนะครับหรือหรือคำ สั่ง repeat until นะ
by repeating the same moves until you get really good at it,
สำหรับ วิดีโอนี้เขาก็จะ intro ให้เราทราบว่ามันมีประโยชน์อะไรยังไงถ้านักเรียนอยากจะดูก็
or until you reach your goal. When I was in high school, I wouldn't leave practice until I made ten free throws in a row.
สามารถที่จะ รับ ชมได้สำหรับครูขออนุญาตข้ามไปเลยละกัน นะครับ
Similarly, when you get to a computer program,
ต่อไปนะครับพอมาถึงภารกิจที่สามนะครับในบทที่สิบแปดนั้นเขาก็จะมีมีชุดคำสั่งให้เรานะครับเขาบอกว่า take a code look at the code below ก็คือให้ทำการ ดูซิว่า โค้ดคำสั่งล่างมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ what happen when you click run นะครับ ถ้าหากว่าเราพิจารณาดูดีนะครับก็คือเขาจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า repeat until นะก็คือให้ทำซ้ำจนกระทั่งถึงเจ้าตัวหมูสีเขียวทำอะไรนะก็คือ while path ahead ก็คือหมายความว่าถ้าหากว่ามันยังมีเส้นทางที่อยู่ข้างหน้าอยู่ให้ทำการ move forward ไปใช่ไหมดู move forward เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เดินหน้าไปขณะที่มันยังมีเส้นทางก็เดินหน้าไป แต่ถ้ามันไม่มีก็ให้ทำการ turn left ก็นั่นหมายความว่าเจ้าตัว Angry Bird เนี่ยก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงตรงเนี้ยมันไม่มีเส้นทางข้างหน้าแล้วก็จะทำการ turn left ก็ขึ้น turn left เสร็จก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีเส้นทางก็ turn left ก็สามารถที่จะไปหาเจ้าหมูได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูตัว choice นะที่เขาให้มาคือน่าจะเป็นคำตอบนะครับ ก็คือ the bird will make make it to the pig นะครับ คำตอบที่ถูกก็น่าจะเป็นข้อ B นะครับเดี๋ยวเรากด run ดูนะครับ ไปนะเจ้าตัว Angry Bird ก็จะเดินหน้าไปเหมือนกันกับที่เราเขียนคำสั่งเมื่อกี้เลย แต่ว่าใช้คำสั่งคนละรูปแบบกันนะครับ โอเค เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ ต่อไปเป็นภารกิจที่สี่นะ เริ่มมีอะไรที่ซับซ้อนขึ้นมานิดนึง ไอ้เจ้าตัว Angry Bird บอก Angry Bird นั้นบอกว่า get the bird to the pig นะ ก็คือทำการควบคุมนะ หรือสั่งงานให้เจ้าตัว bird เนี่ย Angry Bird เนี่ยเดินทางไปถึงหมู จะเดินทางไปได้ยังไงเราก็เข้า step เดิมครับ เหมือนเมื่อกี้เขาฝึกให้เราใช้คำสั่ง repeat until แล้วใช่ไหม repeat until นะจนถึงเจ้าหมูให้ทำอะไรแล้วก็ move forward ไปนะครับ move forward ไปด้านหน้านะ แต่ถ้าว่ามัน อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ move forward ไป อืม move forward turn left อ่า โอเค move forward แล้วก็ทำการ turn right turn right เสร็จ move forward turn left move forward turn left อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็คือหมายความว่ามันเป็นลักษณะของการเดินหน้านะ turn left move forward ไปข้างหน้า แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็ อ่าเลี้ยวขวาอีก แล้วก็ move forward ลงมา แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้าย เป็นลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือสลับกันไปสลับกันมา จนถึงเจ้าหมูตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนั้น เดี๋ยวเราลองกด run ดูนะ เดินหน้าเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เดินหน้าเลี้ยวขวา ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราสามารถใช้คำสั่งเพียงแค่หกบล็อก ก็สามารถที่จะสั่งเจ้า Angry Bird ไปถึงหมูได้นะครับ ต่อไปเป็นอันที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกันกับตัวเมื่อกี้ครับ แต่ว่าเปลี่ยนตัวละครเป็น เป็นตัวซอมบี้เนาะ ตัวซอมบี้ ตัวซอมบี้ hungry นะ but get the sunflower ก็คือหมายความว่าเราต้องการที่จะสั่งให้ตัวเจ้าตัวซอมบี้เนี่ยเดินทางไปถึงเจ้าดอกทานตะวันหรือที่เขาเรียกว่า sunflower นั่นเองนะ ทำอย่างไรล่ะก็ เราก็สามารถทำทำได้เหมือนเดิมนะคือ repeat until นะ จนถึง repeat until sunflower ก็คือเจ้าดอกทานตะวันใช่ไหมครับเราต้องทำยังไงล่ะ ก็คือมันอาจจะมีวิธีเนาะก็คือทำไงล่ะ ก็คือ move forward ไปนะ move forward อาจจะใช้วิธีนี้ก็ move forward ไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเนาะเสร็จแล้วก็ทำการเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วก็ move forward ขึ้นไป แล้วก็ทำการเลี้ยวขวาแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะทำเป็นลักษณะก็คือเดินหน้า เลี้ยวซ้าย เดินหน้า เลี้ยวขวา เดินหน้าเลี้ยวซ้ายไปสลับไปสลับมาจนกว่าจะถึง repeat until ก็คือทำซ้ำจนกว่าจะถึงตัว sunflower นะครับ โอเค กด run ดูนะ นะก็สามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับ สังเกตได้ว่าเราเราใช้บล็อกแค่ หก บล็อกเท่านั้นก็สามารถสั่งเจ้าตัวซัมบี้เนี่ยไปถึง Sunflower ได้อย่างถูกต้องนะครับ ต่อไปเป็นภารกิจที่ หก นะครับ ภารกิจที่ หก อันนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันเขาบอกว่า use if นะ use if block ก็คือให้ใช้คำสั่ง if นะเขาบอกให้ใช้คำสั่งนี้นะเนี่ยบอกเนี่ย to help to the zombie disease นะ disease when you run อ่าโอเค ก็คือทำการควบคุมเหมือนเดิมครับสั่งงานเจ้าตัวซัมบี้ไปหาไปหาเจ้าตัวตัว sunflower นะครับทำอย่างไรล่ะ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ใช้คำสั่ง repeat until นะ เพราะว่าบทที่ สิบแปดนี่เขาพยายามฝึกให้เราใช้คำสั่ง repeat until นะครับ ทีนี้ทำไงล่ะ repeat until นะ move forward ไป move forward ไปเรื่อย move forward ไปเรื่อยเลย ถ้าหากว่าแต่เขาบอกให้ใช้คำสั่ง if block ด้วยนะ if path to the left ถ้าหากว่าเหมือนกับว่า ถ้าหากว่ามีช่องทางที่เดินไปทางซ้าย เนี่ย เดินมาถึงนี่ใช่ไหมมันมีช่องทางเดินทางซ้ายก็ใส่คำสั่ง turn left เข้าไปได้เลย แค่นี้ครับ เราใช้บล็อกแค่นี้เลย ก็สามารถที่จะสั่งงานหรือควบคุมเจ้าตัวซัมบี้เนี่ยเดินทางไปถึง sunflower ได้อย่างถูกต้องนะครับ เรียบร้อยนะ นี่คือภารกิจที่ หก นะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆสำหรับ until loop นะ ต่อไปนะครับ ต่อไปเขาบอกว่า help the zombie get to the sunflower นะฮะ คือหมายความว่าให้ทำการสั่งงานเหมือนกันก็คือช่วยนะ ช่วยเจ้าตัวซัมบี้ไปถึง sunflower ถ้าเราดูจากภาพเนี่ย เราจะเห็นว่าดอกทานตะวันอยู่ตรงนี้นะซัมบี้ตรงนี้ เราสามารถใช้คำสั่งอะไรได้ล่ะ เขากำหนดบอกว่าให้เราใช้บล็อกไม่เกิน ห้าบล็อกนะทำยังไงได้ ง่ายสุดก็คือเราใช้คำสั่ง repeat until ไว้ก่อนเลยทำอย่างไรครับ จากคำสั่งที่เขาให้มามีอะไรบ้างมี while ahead path ด้วยนะ เราทำยังไงดี เราก็บอกว่างี้เลยนะ ใส่ซ้อนเข้าไป while while path ahead ก็คือ หมายความว่าถ้าหากว่ายังมีมีเส้นทางที่อยู่ข้างหน้าอยู่ก็ให้เจ้าตัวซัมบี้เนี่ย เจ้าตัวซัมบี้เนี่ยเดินทางไปข้างหน้า แต่ถ้าหากว่ามันไม่มีเส้นทางเราทำยังไงก็สั่งให้เขาเลี้ยวขวาเลยก็ได้นะเพราะอะไร เพราะไอ้คำสั่งเจ้าเนี่ยก็คือถ้าว่ายังมีเส้นทางมาหน้าก็คือเดินไปข้างหน้าใช่ไหมเขาเดินไปเดินไปเมื่อถึงตำแหน่งเนี้ยมันไม่มีเส้นทางไปข้างหน้าแล้วนะแต่ sunflower อยู่ฝั่งนี้เราก็ทำการ turn right เลยก็คือสั่งมัน turn right ตรงมามาเลย ตรงนี้มัน turn left ก็ไม่ใช่ มันก็ตรงมาตรงมาตรงมาถึงตรงนี้นะพอไม่มีเส้นทางข้างหน้าปั๊บก็ turn right อีกทีหนึ่งนะมันก็จะเป็นการเขียนคำสั่งเพื่อควบคุมเจ้าตัวซัมบี้เนี่ยไปยัง sunflower หรือดอกทานตะวันนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะ ภารกิจที่ เจ็ด เสร็จสิ้นไปเรียบร้อย ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นภารกิจที่ แปด เหมือนเดิมครับเขาบอกว่า help the zombie to get the sunflower นะ หมายความว่าอะไรครับ เออไม่ใช่เออถูกต้องแล้ว get to the sunflower เนาะก็คือสั่งงานเหมือนเดิม แต่ทีเนี้ยไอ้เจ้าตัวซัมบี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราพิจารณาดูดีนะ ก็คือเราจะต้องใช้คำสั่ง repeat until ใช่ไหมให้ forward ไปเรื่อยๆ ก็คือให้เดินหน้าไปเรื่อย พอมาถึงตำแหน่งเนี้ยนะครับ มันจะต้องเลี้ยวซ้ายไหมตำแหน่งนี้ก็เลี้ยวซ้าย ตำแหน่งเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายหมดเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงมุมหมดเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้คำสั่งตัวนี้เข้ามาได้เลยว่า while ขณะที่ path ahead เนี่ยให้ทำการให้ขอไปนะต้องใส่อย่างนี้นะ while นะ while path ahead do นะคือหมายความว่าขณะที่ยังมีเส้นทางอยู่ข้างหน้าอยู่ให้ทำอะไรก็คือให้ move forward ไปเรื่อย แต่ถ้ามันไม่มี ถ้ามันไม่มีก็คือหมายความว่ามันเดินทางมาถึงตตรงมุมตรงเนี้ยมันไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้อีกแล้ว เราก็ทำการสั่งอะไร ตรงนี้เลี้ยวซ้าย มุมนี้ก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เพราะฉะนั้นเราจึงใช้คำสั่ง turn left อยู่ตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ ก็จะใช้บล็อกเพียงแค่ห้าบล็อกเท่านั้นกด run ดูเนี่ยเจ้าตัวซัมบี้ก็จะเช็คว่ามีเส้นทางข้างหน้าหรือเปล่านะถ้าไม่มี ถ้าไม่มีก็ให้ทำการเลี้ยวซ้าย แต่ถ้ามีก็ยังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ไม่มีเลี้ยวซ้าย เดินมาตรงนี้ไม่มีเลี้ยวซ้าย จนถึงดอกทานตะวัน เพราะเราใช้คำสั่ง repeat until นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจที่ แปดนะค่อนข้างง่ายนะครับ เรื่องของ until repeat นะครับ until loop นะฮะ until loop โอเค ต่อไปเป็นภารกิจที่ เก้า มันเริ่มที่จะซับซ้อนขึ้นก็บอกว่า challenge นะครับ avoid to อะไรครับ compare นะครับ and help the zombie get to the sunflower ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือหมายความว่ามันเป็น challenge เฉยๆให้เราสั่งงานเจ้าตัวซัมบี้เดินทางไปหาเจ้าตัวดอกทานตะวันนะครับ แต่มันมีเงื่อนไขตรงที่ว่ามันไม่สามารถเดินทางมาตรงนี้ได้เพราะมันมีดอกไม้พิษอยู่ตรงนี้นะ เราจะต้องกลับหลังหันแล้วก็เดินลงมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้ครับ อันดับแรกเราเราต้องสั่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยกลับหลังหันซะก่อนก็คือ turn right สองครั้งแล้วกันนะครับ turn right สองครั้งอ่าดูนะอ่าโอเค พอ turn right สองครั้งเสร็จปุ๊บทำไงครับ สังเกตดูมาถึงตำแหน่งเนี้ยปั๊บอ่ะมันก็ต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมตรงเนี้ยเลี้ยวขวา แต่พอมาถึงตรงเนี้ยอืมเลี้ยวซ้ายนะครับ ทีนี้เราจะทำอย่างไรอ่าทีนี้เราจะทำอย่างไร แล้วก็ใช้คำสั่งตัวนี้ครับเนาะ until repeat นะ until repeat until repeat เสร็จแล้ว พอมาถึงตำแหน่งนี้ปั๊บอืมมันเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา อ่า ทีนี้มันต้องลงไปยังไงวะเนี่ย อืม อ่า โอเค ทีนี้เราก็จะกลับมาใช้คำสั่งตรงที่ว่า if path to the left นะ if path to the left if path to the right แล้วกัน ถ้าหากว่ายังมีเส้นทางไปทางขวาให้ทำการเลี้ยวขวาแบบนี้ได้ไหมนะให้ทำการเลี้ยวขวาได้ไหม ถ้าหากว่าเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับ ตอนนี้ครูก็ยังงงๆตรงนี้คือยังไงเนี่ย อ่ะออกไปเดี๋ยวเสียบแบตเตอรี่ก่อนแล้วกันนะครับ คือทีนี้นะครับเราก็ใช้คำสั่ง repeat until นะครับว่าเราก็ใช้คำสั่งเช็คทีว่า while path ahead ก็คือหมายว่าขณะที่ยังมีเส้นทางอยู่ข้างหน้าอยู่เนี่ย ให้ทำการเดินไปข้างหน้าเนาะให้ทำการเดินไปข้างหน้า แต่ถ้าหากว่ามันมีมันมีมันไม่มีเส้นทางไปข้างหน้าล่ะอ่าถ้ามันไม่มีเส้นทางไปข้างหน้าเนี่ย ให้ทำการทำอะไรครับ แล้วก็มาเช็คก่อนว่าถ้าเอามีมีเส้นทางไปทางซ้ายอ่าไปทางขวาก็ให้เลี้ยวขวา แล้วก็ถ้าหากว่ามันมีเส้นทางไป อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค โอเค เดี๋ยวกูลองขอลองแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ มันได้หรือเปล่า ถ้ามีเส้นทางเลี้ยวขวาอ่าไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวนะขออภัยไปอ่า if path ถ้าว่า if path ถ้ามีเส้นทางไปทางขวา ให้ทำการ turn right เนาะอืม อืมอืมอืมพี่ว่ามันน่าจะเป็นก็คือไอ้ตัวนี้มันมันจริงๆมันมันมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะถ้าว่า if path to the right ให้ทำการ turn right else ให้ move forward อ่ะลองดูแบบนี้ก่อนนะกัน กลับหลังหันปุ๊บอ่ะโอเคนะครับฟึบถ้ามีเส้นทาง โอเค โอเค น่าจะเข้าใจแล้วฮะอ่ะโอเค น่าจะประมาณนี้ครับ น่าจะประมาณนี้ ก็คือหมายความว่าอะไร เดี๋ยวครูอธิบายเพิ่มเติมนะครับ คือเราสั่งอันดับแรกเนี่ย เราสั่งให้เจ้าตัวตัวซอมบี้เนี่ยเลี้ยวขวาซะก่อน อืม ตรงนี้ทำไมไม่ไปอ่ะโอเค โอเค เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวครูอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้ขออภัยติดขัดนิดนึงเนาะคืออันดับแรกเนี่ยนะครับ เจ้าตัวซอมบี้มันหันหน้าไปฝั่งนี้ แน่นอนว่ามันไม่สามารถที่จะเดินทางมาฝั่งนี้ได้แน่นอนเพราะมีดอกไม้พิษ เราต้องสั่งกลับหลังหันซะก่อนก็คืออาจจะใช้วิธีการ turn left สองครั้งหรือ turn right สองครั้งก็ได้ พอกลับมาปั๊บแล้วก็มาใช้คำสั่งนี้ครับ repeat until ก็คือจนให้มันทำอย่างเงี้ยจนกว่าจะไปถึงเจ้าตัว sunflower ทำอะไรล่ะก็มาเช็คก่อนเลยว่า ถ้าหากว่ามีเส้นทางทางขวาเนี่ยให้เลี้ยวขวาก่อนนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีเส้นทางทางขวาให้เช็คฝั่งซ้ายด้วย ว่าฝั่งซ้ายมีไหมถ้ามีฝั่งซ้ายก็ให้ไปทางซ้ายนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ให้เดินหน้าไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำสั่งแบบนี้เดี๋ยวนะมาถึงเนี้ยมันมีฝั่งขวา มันคือเช็คสองฝั่งเลยนะ มันเช็คสองฝั่งเลยนะ นี่มันเช็คสองฝั่งนะมันเช็คสองฝั่งอ่ะพอมันเจอฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนมันก็จะไปฝั่งนั้นนะนี่อืมโอเคนะครับฟึบฟึบแล้วก็เดินหน้าขึ้นไปจนถึงเจ้าตัว sunflower นะครับ โอเค เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจที่ เก้า ต่อไปภารกิจที่ สิบ นะครับ ภารกิจที่ สิบ ก็จะคล้ายๆเดิมนะเขาบอกว่า help the zombie get to the sunflower นะ ก็คือให้เราเนี่ยสั่งงานเจ้าตัวซัมบี้เนี่ยไปเดินทางไปถึงไปถึงเจ้าตัว sunflower ทำอย่างไรล่ะ โดยเขามีกำหนดว่าให้ใช้บล็อกเพียงแค่ ห้า บล็อกเท่านั้น ก็จะคล้ายๆเดิมครับ เราก็ใช้คำสั่ง repeat until ทำยังไงล่ะนะ แล้วก็ if path ahead ถ้าหากว่ามันมีเส้นทางอยู่ข้างหน้าอยู่ก็คือให้เดินทางให้เดินทางไปข้างหน้านะครับ แต่ถ้าหากว่าเดินทางหน้าปั๊บปั๊บปั๊บเดินไปมาถึงตำแหน่งเนี้ยแน่นอนถ้าตำแหน่งก็คืออะไร ถ้าว่ามันไม่มีอ่ะทำไง ถ้ามันไม่มีก็ใช้คำสั่งเลี้ยวขวาง่ายๆแค่นี้ถูกไหมเดินทางไปข้างหน้า พอมาถึงตรงเนี้ยมันไม่มีเส้นทางไปข้างหน้า ก็สั่งให้มันเลี้ยวขวาซะก็คือ turn right ตรงลงมาอีกถึงตรงเนี้ยไม่มีเส้นทางอีกก็ turn right อีกเดินหน้าไปเรื่อยมันก็จะไปถึงจนกระทั่งถึง sunflower เนาะโดยเราใช้คำสั่ง repeat until เอาไว้นะครับ มันก็จะเช็คเช็คมีไหมไม่มีเลี้ยวขวา เดินหน้ามาเรื่อยมันก็ทำการเช็คเรื่อยๆนะไม่มีก็เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปอย่างเดียว ง่ายๆครับแค่นี้ ภารกิจที่ สิบ โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นภารกิจที่ สิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดเขาจะมีคำถามเนาะคำถามท้ายท้ายบทนะ เหมือนกับทุกๆ บทนั่นแหละก็เขาบอกว่า look careful at the code below เนาะ what will happen after when you click run คือหมายความว่าให้คุณตรวจสอบดูซิว่าจากชุดคำสั่งที่ให้มาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเราก็มาดูว่า when run นะ repeat until ก็คือทำแบบเนี้ย if path ahead ให้ move forward ก็คือถ้ายังมีเส้นทาง move forward ไว้เรื่อยนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีให้ทำการเลี้ยวขวา ถ้าเราดูเนี่ยเจ้าตัวซัมบี้เดินทางมาใช่ไหมถ้าเขียนคำสั่งแบบนี้เดินมาเดินมา มาถึงตำแหน่งเนี้ยมันไม่มีเส้นทางเลี้ยวขวา นั่นแสดงว่าเจ้าตัวซัมบี้ไม่สามารถเดินทางไปถึงเจ้าตัว sunflower ได้อย่างแน่นอนนะครับวันคำตอบที่ถูกน่าจะเป็นข้อไหนครับ เราก็มาดูchoice เขาเขาบอกว่าอะไร the zombie will path correct อืมเนี่ย correct อันนี้ไม่น่าใช่ zombie will make to the sun ไม่ใช่ zombie will turn right on the first path and go around the cycle flower ไม่ใช่ zombie will stop at the end of the path forward อ่าโอเคคำตอบครูครูก็ไม่แน่ใจนะว่าครูแปลภาษาอังกฤษได้แม่นยำแค่ไหนผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อ D เนาะเดี๋ยวลองกด run ดูนะครับ นี่นี่เป็นประมาณนี้นะครับ อืม โอเค แสดงว่า in the code zombie will pass incorrect นะครับ continue เรียบร้อยแสดงว่าเราตอบถูกต้องนะครับเมื่อกี้แต่มันไม่ได้ฟ้องอะไรเนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ สิบแปด นะครับ เรื่องของ loop in maze เนาะ loop เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้คำสั่งบทที่ สิบแปด ที่ สิบแปด เรียกอะไรเมื่อกี้เรื่องบทที่ สิบแปด เรื่องของ Until Loop in Maze ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ เรื่องของ Harvesting in Condition นะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ